ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ idg บริษัท idg จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเป็น consult ที่ปรึกษาทางด้าน Digital Transformation นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับก็ถึงคิวหุ้น IPO น้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้ามาเทรดในวันนี้วันแรกก็คือหุ้น idg หรือว่า idg นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้เนี่ย idg ตอนเช้าเปิดมาที่5บาท40 เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากราคา IPO 3 บาทเนี่ยขึ้นมาก็สูงพอสมควรนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ปิดวันทำแท่งแดงของวันนี้ไปนะครับ ปิดไปที่3บาท78 สตางค์ก็ยังถือว่าบวกขึ้นจากราคา IPO 26%อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเลือกเข้าตลาดในวันที่ปู่เซ็ตเนี่ยมีการเด้งขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็วันนี้ปู่เซ็ตบวกไปอีก 11 จุดนะครับ โดยหลักเนี่ยก็ลากขึ้นมาจากหุ้นเดลต้าที่ทะลุ 200 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านตัว idg เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็เป็น Mid Small Cap ที่จดทะเบียนเข้ามาในตลาด MAI นะครับ ด้วยราคา IPO 3 บาทถ้วนเนี่ยคิดเป็น PE ประมาณ 17 เท่า ก็ต้องบอกว่าอยู่ในโซนที่ราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปเทียบธุรกิจใกล้เคียงกันในตลาดหลักทรัพย์ ก็คือทำ consult ด้าน Digital Transformation เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนอย่างตัว G-Able แล้วก็ตัว MFEC นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ย PE อยู่ไม่เกิน 10 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเทียบดูกับตัว idg ที่เข้าวันนี้ก็ต้องบอกว่า idg เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ มีโอกาสที่อาจจะลงไปหาจุดต่ำสุดใหม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ข้อได้เปรียบของการเป็น IPO เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของเงินทุนที่เขาได้มานี่แหละครับ อาจจะสามารถนำไปต่อยอดทำธุรกิจขยายธุรกิจได้ง่ายกว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถเอาเงินไปจ่าย เงินกู้ที่กู้มาเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นในทันทีได้เช่นกันนะครับ ดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าตัว time frame 3 นาทีตัว idg เนี่ยก็แนวต้านเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ บริเวณ4บาท34 ที่มีการหลุดลงมาแล้วขึ้นไปชนไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยก็มีการลงมา test 2-3 รอบเหมือนกันนะครับ ตรง3บาท64 ก็ต้องบอกว่าห่างจากราคาปิดตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคอยดูนะครับ วันจันทร์เปิดมาเทรดใหม่เนี่ยแนวรับตรงนี้ถ้าเอาอยู่ก็ยังลุ้นขึ้นไปชนแนวต้าน 4 บาทกว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงแนวรับที่สุดท้ายห้ามหลุดก็คือราคา IPO 3 บาทถ้วนตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดหลุด 3 บาทถ้วนนี้เลิกคุยเลยนะครับสำหรับตัว idg พักผ่อนให้เต็มที่แล้วมาลุยกันใหม่วันจันทร์ครับ